หิ้งพระคนอื่นที่มา อยู่ก่อนแต่ไม่ได้เอาออกแล้วเราไม่ได้ใช้ควรเอาไหมคะแล้วแต่เราเลยจะจัดการได้เลยไม่มีผลอะไร ขอวิธีวางตัวการเป็นหัวหน้างานหน่อยครับ ไปดูในทิศทั้งหก เมื่อวานนี้กรม ที่ศาลรัชดาถามอาจารย์ว่าทิศทั้งหกมีอะไรบ้าง แล้วอาจารย์ก็จำไม่ได้ไง จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างคือมันไล่ไม่หมดมันเยอะ ความจำก็ไม่ใช่จะดีอะนะ หน้าที่เนี่ยอย่างหน้าที่ที่เราถามเนี่ยหน้าที่ของหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง นี่ ทิศ ทิศเบื้องต่ำคือทาสกรรมกรนี่ ระหว่างเจ้านายทำต่อลูกน้องลูกน้องทำต่อเจ้านาย เจ้านายทำต่อลูกน้องต้องทำยังไง เจ้านายพึงปฏิบัติในฐานะห้าประการคือ ด้วยให้ทำการงานตามกำลัง ด้วยการให้อาหารและรางวัล ด้วยการรักษาและพยายาพยาบาลเจ็บไข้ด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดประหลาดให้ด้วยการปล่อยให้อิสระตามกาลสมัย นี่หน้าที่ของหัวหน้าต่อลูกน้อง ทำซะ ทะเลาะกับเมียแล้วเมียทำอะไรไม่ได้ ทะเลาะกับเมียแล้วเมียทำอะไรไม่ได้ แต่ไปฆ่าไก่ทำลายของมีค่าต่อความรู้สึกของเราควรทำยังไงดีครับโอ้ยเป็นกูกูเลิกกับมันและสันดานเมียประเภทนี้ อีพวกทำลายข้าวของนี่กูไม่คบไปแล้วกูบอกให้ สันดานชั่วมากเลย เออ ทะเลาะแล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ยไปลงกับข้าวกับของไปลงกับของรักของเขาเนี่ยเป็นกูกูเลิกกูไม่คบ คนที่มีโทสะแรงกล้าขนาดนี้ทำลายข้าวของขนาดนี้กูว่าน่ากลัวนะ มึงคบกับมันยังไงอ่ะกูไม่เข้าใจเลยอ่ะ แต่ถ้ามึงจะคบต่อไปก็แล้วแต่มึงนะ มึงต้องรู้จักตักเตือนมึงในฐานะภรรยา ว่านิสัยแบบนี้การกระทำแบบนี้สันดานอย่างนี้อย่าไปทำทำไม่ได้ไม่ควรทำมันเป็นความเลวทรามต่ำช้าเป็นความเลวความชั่ว ไม่ควรทำ อย่าไปทำ ถ้ามึงทำวันหนึ่งเราอาจจะอยู่กันไม่ได้นะ มึงบอกไปเลยตามเหตุตามปัจจัย คนที่ตายไปแล้วเขาไปรับรู้เรื่องราวในโลกของคนข้าง โอ้ยอ่านไม่ออก ทำไมคนไทยไม่ตระหนักเลยว่าแผ่นดินไทยเป็นของพระเจ้าแผ่นดินประชาชนเป็นแค่ผู้อยู่อาศัยมึงไปเพ้อที่อื่นไปไม่ต้องมาเพ้อที่นี่ อย่ามาเอาการเมืองอย่ามาเอาระบบสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องมาแปดเปื้อนกับกู ทุกวันนี้คนเนี่ยจ้องกูเหลือเกินจะลากกูเข้าไปหน้ามาตราหนึ่งหนึ่งสอง การที่กูบอกว่าการปลุกเสกเลขยันต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการทำวัตถุมงคลต่างๆเป็นเดรัจฉานวิชา เริ่มมีบางคนหยิบยกหยิบอ้างว่ากูเนี่ย หาว่าการเสกพระเครื่องเนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชาก็เท่ากับว่ากูดูถูกพระเจ้าแผ่นดินด้วยมันไปกันใหญ่มันโยงกูไปให้ได้เนี่ยความปัญญาอ่อนความเพ้อน่ะ แต่ปากมันบอกว่ามันเป็นคุเป็นเป็นคนปฏิบัติธรรมแต่มันจะพยายามลากกูเข้าไปให้โดนคดี มันปัญญาอ่อนขนาดนั้นเลยกูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าจริงๆ โอ้ยสันดานมึงแต่บอกว่าตัวเองรู้ธรรมปฏิบัติธรรม สำลอกออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ทุเรศทุลังมากเหลือเกิน ให้ความรู้เกี่ยวกับพญานาคหน่อยค่ะทุกวันนี้ที่เรากราบไหว้บูชานี่ถูกต้องไหมคะแล้วมึงจะไปบูชาพญานาคทำไมอ่ะ ของที่ควรบูชามีไม่บูชาไปบูชาพญานาคซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่าไปว่าให้หลวงพ่อฤาษี ไปทั่วนะครับท่านเป็นพระอรหันต์นะครับอาจารย์กูไปว่าหลวงพ่อฤาษีตอนไหน กูเคยเอ่ยถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหรอ กูแทบจะไม่เคยเอ่ยถึงท่านเลยด้วยซ้ำกูไปไปเอามาจากไหนว่ากูด่าท่าน ไปเอามาจากไหน ใครด่ากูด่าตอนไหนอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกูนะ กูไม่เคยด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มึงไปเอามาจากไหน กูมีแต่เคารพนบนอบต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มึงไปเอามาจากไหนกันว่ากูไปด่าหลวงพ่อฤาษี กูเนี่ยมีความเคารพนบนอบต่อหลวงพ่อฤาษีอย่างยิ่ง ตลอดสามปีเต็มกูเดินทางไปทุกวันไม่มีขาด ไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อฤาษีที่วัดท่าสุงตลอดสามปีเต็มไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว กรุงเทพไปอุทัยธานี จะมีขาดก็แค่ขาดวัดท่าสุงแต่ไม่ขาดบ้านสายลม กูถวายสังฆทานทุกเดือนประจำเดือนทุกเดือน กูปล่อยปลาทุกเดือนประจำเดือนทุกเดือน ตามที่หลวงพ่อท่านเมตตาสั่งสอน กูไม่เคยไปด่าว่าท่านไปด่าท่านตอนไหนมึงอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกูนะเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากมึงให้ พวกมึงเนี่ยมันสันดานชั่วจะยัดเยียดให้กูเลวทรามต่ำช้าให้ได้ กูไม่เคยด่าพระก็จะให้กูด่าพระให้ได้ มันเป็นโรคอะไรกันนะฮะ พวกมึงมันสันดานอะไรกันเนี่ยฮะพยายามจะล้มกูลงให้ได้เลยใช่ไหม พยายามกูจะสอยกูลงให้ได้เลยใช่ไหม มันเป็นปัญญาอ่อนอะไรกัน โรคประสาทจริงๆไอ้สันดานพวกนี้เนี่ยเลวชั่วนี่ไม่เคยจะคิดพิจารณาอะไรเลย เขาเอาเรื่องที่อาจารย์บอกว่าสร้างพระสี่ศอกปิดอบายภูมิไม่ได้ไปโยงกับหลวงพ่อฤาษีกูไม่ได้พูดถึงหลวงพ่อฤาษีเลย อีกคนที่พูดนี่ก็ปัญญาอ่อน กูไปพูดเอ่ยชื่อหลวงพ่อฤาษีตอนไหน กูไม่เคยเอ่ยเรื่องพระสี่ศอกกูเคยพูดไหมกูเคยพูด ตอนนั้นมันมีคนมาเถียงมันมีคนสอนเยอะมากเรื่องพระสี่ศอกแล้วบอกว่าไม่ต้องไปอบายไม่ต้องไปนรกแต่กูไม่ได้พูดถึงหลวงพ่อฤาษี กูพูดถึงอีคนที่พูด หลวงพ่อฤาษีท่านพูดท่านอธิบายขยายความต่อไปอีกมากมาย แต่มันมีคนยกตัวอย่างก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเอามาพูดว่าสามารถปิดอบายได้เลยหลวงพ่อท่านไม่เคยพูดแบบนี้แต่พวกมึงน่ะตัดคำพูดท่านออกมาพูด แล้วก็มากล่าวหา พวกมึงน่ะฟังหลวงพ่อไม่ได้สับจับไปกระเดียด ท่านพูดตอนไหนว่าสร้างหน้าตักสี่ศอกปิดอบายภูมิได้ใครสอน ไหนหลวงพ่อฤาษีสอนพูดตอนไหนไปหามาสิ มึงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษียังไม่เข้าใจคำสอนท่านด้วยชาวว่าท่านต้องการสื่อสารอะไร โง่แต่อวดฉลาด พยายามจะให้กูไปด่าทอต่อว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กูไปด่าท่านตอนไหนกูมีเจตนาในการด่าเหรอ กูด่าอีคนที่เอาออกมาสอนต่อจากหลวงพ่อต่างหากมันสอนมั่วมันสอนผิด มันแอบอ้างชื่อหลวงพ่อ ว่าหลวงพ่อให้สร้างหน้าตักสี่ศอกแล้วจะปิดอบายไม่ต้องไปนรกเพราะหลวงพ่อสอนอย่างนี้เหรอ ไหนใครมั่นใจว่าหลวงพ่อสอนไปเอามา หลวงพ่อท่านสอนสร้างหน้าตักสี่ศอกเป็นความเห็นของท่านในการสอนเป็นกุศโลบายของท่านในการสอน ให้คนรู้จักมีพุทธานุสติ แล้วท่านบอกว่าปิดอบายปิดอบายในขณะไหนปิดอบายในขณะนั้นเพราะอะไรใจมึงขณะนั้นเป็นกุศล ก็ในขณะที่มึงกำลังระลึกนึกถึงพระพุทธรูปมึงนึกถึงพระพุทธเจ้า เมื่อมึงนึกถึงพระพุทธเจ้ามึงจึงน้อมใจไปเพื่อกุศล เมื่อมึงน้อมใจเพื่อกุศลมึงย่อมปิดอบายในขณะชั่วขณะหนึ่ง แต่เมื่อมึงกลับมาคิดอกุศลมึงก็ไปนรกเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอน แต่มึงดันเอามาแอบอ้างกันว่าการสร้างพระหน้าตักสี่ศอกแล้วปิดอบายเลย ไม่ต้องตกนรกตลอดชีวิต เนี่ยมึงกล่าวตู่คำครูบาอาจารย์ด้วยคำไม่จริงแล้วเอาคำเหล่านี้มาใส่ร้ายป้ายสีกูว่ากูด่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทั้งทั้งที่กูมีความเคารพนบนอบต่อหลวงพ่ออย่างยิ่ง พวกมึงน่ะมันชั่ว มึงดูสันดานคนในสังคมทุกวันนี้กล้าใส่ร้ายป้ายสีคำไม่จริงต่อคน แล้วมึงจะไม่ให้กูด่าว่าชั่วได้ยังไง มึงเอาคำครูบาอาจารย์ไปตีความผิดผิดพลาดพลาด นี่แหละเรียกว่าชั่ว มันชั่วสิ้นดี ใส่ร้ายป้ายสีกูถึงขั้นเอาคำครูบาอาจารย์มาแต่งใหม่ แล้วมากล่าวตู่เพื่อจะโจมตีกูโอ้โหสุดยอดคนจริงๆคนที่ไปนรกคือพวกมึงไม่ใช่กู มึงนั่นแหละนรก แอบอ้างคำครูบาอาจารย์มาตีกูให้จม อย่าชนะกูบอกก่อนนะ อย่าทีเดียวเชียวนรกน่ะเกาะกระบาลพวกมึงยังไม่รู้ตัวแอบอ้างคำสอนครูบาอาจารย์ เอามาใส่ร้ายป้ายสีคน มันใช้ได้เหรอ ทุเรศจริงๆเลยพวกนี้นี่นะ มันชั่วสิ้นดี มึงบอกกูด่าหลวงพ่อฤาษีมึงดูนี่มึงแหกตาดูนี่ อ่ามึงแหกตาดู มึงดูกูถวายที่กี่องค์ กูไปกับพี่คนหนึ่งคนจีนร่วมบุญกันทุกเดือน ถวายกันทีหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกี่องค์ต่อกี่องค์ มึงดูกูปล่อยปลาทีหนึ่งกี่ตัวทำตามคำสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มึงดู มึงบอกกูดูถูกเหยียดหยามหลวงพ่อฤาษีไปเอามาจากไหนกัน มึงดูกูปล่อยปลาสวายเนี่ยเอา เพราะหลวงพ่อสอนว่าอะไรการปล่อยปลาจะช่วยต่ออายุหรือทำให้อายุตัวเองเนี่ย ตายตามอายุไขในเวลานั้นกูเชื่อแบบนี้กูก็ทำ มึงดูปลากี่ถังอะมึงแหกตาดูน่ะ มันใส่ร้ายป้ายสีคนนี่ชั่วจริงๆเก่งมากเลยในการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงมึงดูนี่อ่ะ สารพัดที่จะทำแต่บอกว่ากูด่าหลวงพ่อ มีอีกมากมายที่เกียรติให้ดูนะ กูด่าอีคนที่มันพูดมามาเถียงกับกูในวันนั้นในเวลานั้นกูเคย พูด เรื่องพระสี่ศอก ไม่ใช่ไม่เคยพูดกูพูดทำไมกูจะไม่พูดกูพูดความจริงอ่ะ มันจะปิดอบายได้ยังไงถ้าสร้างพระแล้วปิดอบายได้จริง คนในโลกนี้จะมีใครเสื่อมจากอะไรพวกมึงไม่ต้องตกนรกกันแล้ว คนเลยรวยรอดหมดคนเลวคนชั่วแค่ไหนมีเงินถวายพระสี่ศอกคือจบเหรอ ใครที่พูดอย่างเงี้ย เป็นการสอนที่ชั่วที่เลว แต่หลวงพ่อฤาษีท่านไม่ได้สอนแบบนี้ท่านไม่เคยสอนใครแบบนี้ ท่านใช้กุศโลบายในการสร้างพุทธรูปเพื่อให้คนระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติ การสั่งสอนคนให้เกาะกุศลอยู่กับคำสอนเกาะกุศลอยู่กับพุทธรูปแล้วนำพุทธรูปพระพุทธรูปเนี่ยไปอยู่ในใจ ไปอยู่ในใจกำหนดไว้ในใจเป็นเครื่องระลึกนึกถึงในใจเป็นพุทธานุสติ ไม่ได้ให้ไปเกาะกับพุทธรูป แล้วในขณะที่มึงระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้านั่นแหละเรียกว่ากำลังปิดอบายภูมิเพราะอะไรก็มึงระลึกถึงกุศลอยู่ ถ้ามึงตายในขณะนั้นมึงจะรอดจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเพราะอะไรเพราะจิตมึงเกาะกับพระพุทธเจ้าอยู่ว่ามึงจะไม่ตายมึงจะตกนรกได้ยังไงนั่นคือความหมายของท่านว่ามึงไม่สามารถตกนรกได้ แต่ในความหมายของคนในยุคนี้มามาสอนกันคืออะไรสร้างแล้วจบสร้างแล้วปิดนรกสร้างแล้วไม่ต้องมารับผลการกระทำรอดจากอบายภูมิ กูด่าเรื่องนี้ต่างหาก ไปหาว่ากูด่าหลวงพ่อฤาษีกูไม่ได้เอ่ยชื่อท่านสักคำ กูบอกว่ามีคนบางกลุ่มบางคนบางพวกมันสอนแบบนี้ เนี่ยเรียกว่ากล่าวตู ใส่ร้ายป้ายสีครูบาอาจารย์ว่าท่านสอนแบบนี้มันผิดกับหลักคำสอนมันขัดแย้งกับหลักคำสอน อย่ามาทัวร์ลงกูนะกูบอกก่อนนะกูจะตีปากมึงให้นะ ไม่ได้เข้าใจคำสอนครูบาอาจารย์ตัวเองปกป้องครูบาอาจารย์ตัวเองเอาเป็นเอาตายแต่โง่ แทนที่มึงจะเอาคำสอนของครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำไปปฏิบัติในชีวิตตัวเองให้ได้ กลับมานั่งปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระ มากล่าวหาคนนั้นคนนี้มึงไม่ได้ฟังทั้งหมดด้วยซ้ำกลับไปเกลียดกูกลับไปด่ากู แค่เขาแชร์เสียงกูพูดไปตัดไปเพียงบางช่วงบางอย่าง มึงก็เอาไปด่ากูเอาไปทัวร์ลงกันมึงนั่นแหละจะลงนรก ก่อนมึงจะด่าใครก่อนมึงจะว่าใครมึงไปถามเขาก่อนว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า เขาสื่อความหมายถึงอะไรมีนัยยะว่าอะไรมึงไปถามเขาก่อนจะด่า อีพวกหูเบาทั้งหลายนะเดี๋ยวกูจะกระโถนตีหูมึงจะได้หูหนักขึ้นมาบ้าง มึงไปสนใจแต่คนที่เขาเกลียดกูเอาคลิปบางช่วงบางอย่างไปตัด แล้วมึงก็เกลียดกูตามเขาเพราะมึงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำพวกมึงน่ะมันหูเบา โง่กูไม่แปลกใจเลยที่สังคมประเทศเรามันโดนคอลเซ็นเตอร์หลอก กูไม่แปลกใจเลยว่าสังคมประเทศเรามันโดนคนนู้นคนนี้หลอกให้เสียเงินเสียทองมากมายก็เพราะพวกมึงมันโง่อย่างนี้นี่ไงเชื่อคนง่าย ใครหลอกใครลวงใครตัดอะไรนิดหน่อยไปตัดปัดจับแพะชนแกะมึงก็เชื่อเขาแล้วว่าเขาทำจริง ทั้งทั้งที่ไม่เคยถามเขาด้วยซ้ำว่าเขาทำจริงหรือไม่จริง นี่ไงพวกโง่ ให้มาเกลียดกู แล้วพวกมึงได้ฟังมึงรักหลวงพ่อฤาษีมึงก็เลยเกลียดกู มึงก็เลยไปรักกับไอ้คนที่ตัดคลิปนี้มาเพื่อมาใส่ร้ายป้ายสีกูนี่รักเกิดจากเกียรติ อย่ามาทัวร์ลงกูนะกูบอกก่อนนะอย่านะ กูด่าแหกกูด่าฉีกหมดนะ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับกูเทียว กูมีความศรัทธาในหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาตลอดกูไม่เคยดูดีนมินกล่าวใส่ร้ายป้ายสีต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะหลวงพ่อฤาษีมีคุณูปการต่อกูมากในการสั่งสอนธรรม แม้จะแค่ใน YouTube ก็ตาม กูคือคนหนึ่งที่หลวงพ่อเรียกกูกลับบ้าน มึงอย่ามาเล่นกับกูนะกูบอกก่อนนะ อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกูนะ กูเคยทำผาติกรรมสร้างพระหน้าตักสี่ศอกองค์ละสองแสนกูก็เคยทำ ไม่ใช่ไม่เคยทำรูปก็มีจะดูก็ได้ จะมาหาว่ากูด่าหลวงพ่อฤาษีได้ยังไงกูมีความเคารพนบนอบต่อท่านอย่างยิ่ง โอ้โห มึงดูสังคมเอาละกันจะทำร้ายคนคนหนึ่งด้วยการไปตัดคลิปบางช่องบางส่วนมาทั้งทั้งที่กูไม่ได้เอ่ยชื่อครูบาอาจารย์ด้วยซ้ำแต่จะดึงกูจะโยงกูเข้าไป ล่าสุดไม่ได้โยงกูเฉพาะพระนะจะโยงกูเข้าไปหารัชกาลที่เก้าด้วย มึงดูเอาละกัน จะโยงกูเข้าระบบกษัตริย์เพื่อให้กูโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สุดคนมากกูยอมสุดๆความชั่วพวกมึงเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ ท่านเป่ายันเกาะเพชรที่เดียวคนเป็นพันเข้าไปติด ยันกะโหลก นี่แหละเวลามันมีชื่อเสียงขึ้นมา มันจะเป็นอย่างเงี้ยคนมันจะจับจ้องแล้วมันจะไม่ฟังหาอะไรเลย ไม่ฟังอธิบายยังไงก็ไม่ฟัง ไม่ฟัง กูไม่แปลกใจว่าทำไมโดน call center หลอกกูไม่แปลกใจเลยจริงๆและอีพวกนี้นะตัวโดน call center หลอกเรากูจะบอกให้ วันเผาศพไม่มีลูกหลาน บวชเณรหน้าไฟ ได้ไหมคะบางคนจ้างเด็กมาบวชหน้าไฟไม่ต้องจ้างไม่จำเป็นต้องบวชเลยการบวชไม่ได้มีผลต่อคนเป็นคนตายอะไรเลย ไม่มีผลคนบวชนะได้คนซื้ออัฐบริขารให้อะได้ ไม่เกี่ยวกับคนตายแต่อุทิศบุญได้ไหมได้ถ้าเขาไปเกิดในภพภูมิที่สมควรแก่การได้รับแต่ไม่เกี่ยวกับการบวช ทำอะไรอุทิศได้ทั้งนั้น แม่บอกว่าเวลาทำบุญให้อธิษฐานจิตบอกชื่อนามสกุลเราด้วยเทวดาถ้าจะได้รับรู้จำเป็นไหมคะไม่จำเป็นจ้า ทำบุญใส่บาตรพระแต่ลืม เมื่อกี้มันขึ้นเตือนอะไรก็ไม่รู้ คนตกเลย เหมือนเหมือนโดนบล็อกอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ พระปีนเสาประกาศจะลาสิกขาวันที่เก้าธันวาค่ะอาจารย์จริงเหรอ เชื่อได้เหรอ เขาจะกล้าลาสิกขาเหรอวะ จริงเหรอ ผมไม่แน่ใจจริงๆพระบ้านต้องหันหน้าไปทางไหนหันทางไหนก็ได้ ไม่เกี่ยว ตัวมึงอะเวลาทำเลวทำชั่วมึงจะหันไปที่ไหน เวลามึงจะทำดีมึงต้องหันไปที่ตะวันออกเหรอเวลามึงจะทำเลวมึงหันไปที่ตะวันตกเหรอ เวลามึงทำเลวทำชั่วทำดีมึงยังไม่เลือกทิศเลย มึงทำดีทิศไหนมึงเป็นคนดีในทิศนั้นมึงทำชั่วทิศไหนมึงเป็นคนชั่วในทิศนั้น แล้วเกี่ยวอะไรกับการตั้งพระ ใช่หรือเปล่ามึงจะไหว้พระทิศไหนก็ได้ เพราะการไหว้พระการระลึกนึกถึงพระเจ้าเป็นเรื่องของคุณงามความดี คนทำบุญขึ้นบ้านใหม่สำคัญไหมคะจำเป็นต้องทำหรือเปล่าไม่จำเป็นจ้า ห้องอาจารย์ อ่า